เอาใจคนมักสบาย สายกระบะรีโวโตโยต้ามือนี้ป๋าจัดมาให้สำหรับกระบะแคบเกียร์ออโต้ฟรีดาวน์ผ่อนถูกนะครับ จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ทักทายครับผมสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี จัดมาให้อีกแล้ว ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับขับเกียร์ธรรมดาเมื่อยขาปวดขา พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ให้ความรักให้ความเมตตาเดินทางมาจากทั่วสารทิศทั่วฟ้าเมืองไทย มาถามหามาถามซื้อ มักซื้อแฮงกระบะเกียร์ออโต้นะครับ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะสิขับคาดนะครับเหยียบคาดเหยียบอหยังโอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้องนะครับ ก็เลยอยากได้เกียร์ออโต้ฉะนั้นมาหาป๋ายะพี่น้องบ่มีผิดหวัง เพราะว่ามีเสิร์ฟมีให้พี่น้องตลอดทุกผู้ทุกคน อยากได้อีหยังขอแค่บอกจัดให้ตลอดบ่เคยขาดครับ เอาชมรถครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวโฉมใหม่ป้ายแดงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไฟหนาลอๆกระจังหนาลอๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ฟรีดาวน์ได้เลย และที่สำคัญ คันนี้ไม่น้อยหน่อย ไม่หมื่นกว่าโล โอ้ยขอโทษที่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เด้อพี่น้องเด้อนะครับได้เกียร์ออโต้ได้หน้าจงหน้าจอ แคปเปิดได้นะแผ่นเพจมาอยู่บางพี่เราเด้อโตโยต้านะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมา เพจจะอยู่ด้านในนะครับ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทย เหนืออีสานกลางใต้จัดได้หมดจัดได้ตลอดขอแค่บอกบอกเคยขัดนะครับผมนี่กระบะไลเนอร์งามๆ ตัดขอบยังโก้ได้พี่น้อง ดากเดิมท้ายเดิมนะครับผมน็อตบอมีห้อยไขห้อยแกะนะครับผมนี่สวยงาม ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียว อยู่เหนือกระซื้อได้ กลางกระซื้อได้ ใต้กระซื้อได้ ตะเว้นออกตะเว้นตกออกรถจบศูนย์บาทป๋ายะจัดให้ครับผม ไม่หมื่นสองแท้บอนะครับบิดกุญแจเบิงเป็นหยังนะครับงามปานพี่สีตัวเอาอย่างน้อพ่อแม่พี่น้องบ้องปลายพ่อป้าแม่รุ่งนะครับรอยจากข้าวเด้อพวงมาลัยเป็นแบบไหนบ่หนึ่งหมื่นสองพันโล พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เกียร์ออโต้แอร์ช่ำๆออกรถศูนย์บาทนะครับพี่น้องมามาหาป๋ายะ อยากได้อีหยังบอกมาจัดให้เนาะมาเบิ่งห้องเครื่องเด้อนะครับห้องเครื่องสวยบางเดิมบอพี่น็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะแม้แต่ตัวเดียวระบบความปลอดภัยโดยเบรก เอ บี เอส เครื่องเดิมโรงงานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ้าวจัดไปกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ป๋ายะจัดให้ค่างวดครับผม แปดพัน ตลอดสัญญา อยู่ทางใดก็จัดได้ เป็นกำลังใจให้ป๋ายะแล้วกับทีมงานนะครับผมบิ๊กสระแก้วเกษมรถซิ่งนะครับป๋ายะบ้านท่าเสี่ยยะบ้านท่าทีมคำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าแจ๋ว